แล้วก็ไปถึงขนาดตัวใหญ่ๆเรียกว่าตัวจ่าฝูง ของตัวนี้ใหญ่มากน่าจะใหญ่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาแล้วนะครับได้ไปเห็นก็ที่เมื่อตอนที่ได้ขึ้นไปมีโอกาสไปเยือนพิพิธภัณฑ์ของท่านอาจารย์วิลักษณ์ศรีป่าซางที่เชียงใหม่ท่านบอกว่าเป็นแมงภู่ที่ทำมาจากงากำจัดกำจาย ความเชื่อเป็นจุดกำเนิดของศรัทธา และความศรัทธา ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง แมงภู่เนี่ยเป็นเครื่องรางก็ต้องบอกว่าของล้านนาเขาเป็นหลักเลยเพราะว่าถ้าสืบสาวเราเรื่องจริงๆต้นกำเนิดมาจากทางด้านของไทยใหญ่เรื่องราวของแมงภู่เนี่ยมันมีย้อนไปตั้งแต่สมัยที่พระเจ้าบุเรงนองขึ้นเป็นผู้ชนะสิทธิเขาก็บอกว่าครูบาที่ท่านพระเจ้าบุเรงนองท่านนับถือเนี่ยพ่อครูโป๊ะโป๊ะอ่องก็ได้ทำแมงภู่บรรจุไว้ที่บัลลังก์ท่านเนี่ย8คู่ด้วยกันเพื่อเป็นการเสริมแล้วก็หนุนดวงแล้วก็สร้างมหาอำนาจให้ท่านจนถึงได้เป็นผู้ชนะสิบทิศหลายคนก็จะสงสัยว่าแล้วแมงภู่มันเข้ามาในเมืองไทยยังไงอันนี้ต้องขอย้อนเรื่องราวของผู้ที่เป็นปรมาจารย์ในด้านของล้านนาศึกษาเลยก็คือท่านอาจารย์วิลักษณ์ศรีป่าซางท่านได้เล่าให้ฟังไว้ว่าสมัยก่อนนี่ท่านทำการค้าขายเรื่องของพวกผ้า กับพวกคนทางไทยใหญ่คนทางฝั่งของไทยใหญ่เองทางฝั่งพม่าเองจะข้ามมาค้าขายทางฝั่งไทยเนี่ยก็มีภัยอันตรายมากมายคนก็ต้องมีของคุ้มครองตัวมาท่านก็สังเกตเห็นว่าพวกพ่อค้าแม่ขายที่มาจากทางไทยใหญ่เนี่ยทุกคนเนี่ยจะมีแมลงภู่เนี่ยพกอยู่คนละตัวท่านก็เลยเริ่มศึกษาแล้วก็สะสมมาเรื่อยๆก็เลยรู้ว่าแมลงภู่เนี่ยมันเป็นเครื่องรางของขลังประจำตัวเขาที่จะเอาไว้คุ้มครองป้องกันตัวแมลงภู่เนี่ยเป็นสายพันธุ์ผึ้งไม้ชนิดหนึ่งมันจะเป็นแมลงที่แปลกอย่างหนึ่งคือเป็นแมลงที่ปีกอ่อนตัวเล็กๆนะครับแต่ว่าในความตัวเล็กเนี่ยเขาถือว่าเป็นผึ้งที่ตัวใหญ่สุดละเขาเรียกว่าเป็นอยู่ในกลุ่มผึ้งโดดเดี่ยวคือเขาไม่อยู่เป็นรังเป็นฝูงเขาจะอยู่เป็นตัวใครตัวมันต่างคนต่างสร้างรังเล็กๆเขาจะสร้างรังอยู่ที่ตามไม้ไม้ผุไม้ที่ตายแล้วไม้ล้มไม้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะเจาะซึ่งก็เป็นที่น่าแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมแมลงซึ่งมันแบบไม่มีส่วนไหนที่มันแข็งแบบเหมือนเป็นหินเป็นเหล็กเลยแต่ว่าทำไมมันถึงเจาะไม้แข็งๆได้แมงภู่ก็เลยเป็นสัตว์ที่แบบมีความพิเศษโดดเด่นนิดนึงพอเอามาทำเนี่ยการสร้างพวกบรรดาวัตถุมงคลพวกนี้เป็นของที่ซับซ้อนเพราะว่าเขาไม่เปิดเผยกันมากครูบาแต่ละคนที่ไปสร้างก็ทำเพื่อให้เฉพาะสิทธิ์ของตัวเองใช้นั้นเวลาการสร้างเนี่ยในรายละเอียดจริงๆเราจะไม่รู้ว่าลึกๆเขาทำอะไรกันบ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วนี่ก็คือการเอาวัสดุที่เป็นของอาถรรพ์หรือของมงคลนี่มาให้สลาหรือว่าช่างเนี่ยแกะเป็นรูปแมงภู่เขาก็เลยนำไม้ดุมล้อเกวียนเนี่ยมาทำเป็นตัวแมงภู่เพราะไม้ดุมล้อเกวียนเขาเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่พาคนไปข้างหน้าเรียกว่าเป็นของมงคลอย่างหนึ่งแต่ก็ขณะเดียวกันจะมีพวกไม้งิ้วดำก็เป็นไม้มงคลเหมือนกันแล้วเขาก็จะเอาประหลอดบรรจุเข้าไปในตัวแมงภู่นี้คนที่แบบว่าเรียกว่ามีฐานะหรือมียศถาบรรดาศักดิ์หน่อยเขาก็จะต้องใช้งาซึ่งงาเนี่ยตามการคาดเดาของท่านอาจารย์ก็บอกว่ามันเป็นพวกงากำจัดกำจาย เอางาเนี่ยมาแกะเป็นตัวแมงภู่เหมือนกันแล้วก็แช่น้ำว่านก็จะบรรจุเป็นเข็มทองเอาไว้แล้วก็ตรงที่เขาบรรจุประหลอดเนี่ยเขามักจะอุดไปด้วยไม้มะเขือบ้าไม้อาถรรพ์ชนิดหนึ่งพวกวัตถุมงคลวัตถุที่เป็นอาถรรพ์ทั้งหลายเนี่ยก็จะเห็นว่าการจะไปหาอะไรมาทำที่เป็นวัสดุพวกนี้มันก็จะยากนิดนึงและมีจำนวนน้อยนี่มะเขือบ้าเนี่ยศัพท์ทางล้านนาเรียกประตูหรือปะไตเนี่ยนะครับเป็นไม้มะเขือบ้าเป็นไม้ล้มลุกชนิดหนึ่งแต่ว่าเขาจะเอาตัวไม้เนี่ยมาก็คือผมคิดว่ามันมีเรื่องของการเมตตามหานิยมเรื่องของเสน่ห์คลั่งไคล้บ้าคลั่งใครเห็นแล้วอดรนทนไม่ได้ต้องหลงรักอะไรเงี้ยก็เอามาอุดไว้เป็นของที่มีอาถรรพ์ในตัวของเขาเองการสร้างเนี่ยด้วยความที่มันความซับซ้อนมากเนี่ยมันคงมีหลายตำราที่สร้างออกมาเหมือนกันแต่ว่าที่ยึดถือกันมาอันหนึ่งว่าคนที่จะสร้างแมงภู่สำเร็จได้เนี่ยจะต้องมีคนที่สำเร็จภูมิธรรมทั้ง8แล้วก็ต้องเป็นเลือดเนื้อของคนเผ่าไทยใหญ่ถือกันว่าต้องมีองค์ประกอบเหล่านี้ครบถ้วนเพราะแมงภู่นี่เขาจะมีคุณวิเศษเยอะมากเพราะอาจารย์วิลักษณ์ที่ท่านไปทำการศึกษามันจะมีตำราของพวกไทยใหญ่ที่เขาบันทึกเอาไว้เป็นกระดาษพับสาเนี่ยเขาจะเขียนว่าแมงภู่เนี่ยเด่นทางมหานิยมคนรักคนหลงอยู่ดีมีโชคซื้อง่ายขายคล่องป้องกันพยันตรายทั้งปวงรวมทั้งคนที่คิดร้ายจะแพ้ภัยไปเองดับอวิชชาทำร้ายด้วยคุณไสยทั้งหลายกันโจรภัยได้ปกป้องคุ้มครองภัยที่จะทำต่อเด็กเล็กเดินทางใกล้ไกลกันภูตผีและคนร้ายเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายคือแมงภู่เนี่ยความพิเศษของเขาคือว่าดูว่าขนาดไม้แข็งๆเขายังเจาะได้ครูบาอาจารย์สมัยก่อนเลยว่าฉะนั้นให้ผู้หญิงใจแข็งแค่ไหนถ้าเรามีแมงภู่อยู่เนี่ยก็สามารถเจาะใจเขาได้อันนี้เป็นอุปเทศในการคิดของคนสมัยก่อนแล้วก็ตัวแมงภู่เองเนี่ยในความเป็นธรรมชาติเนี่ยเขาจะบินอยู่สูงมากบินอยู่เหนือยอดไม้บินอยู่เหนือคนฉะนั้นเขาเชื่อว่าตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะเสริมดวงเสริมบารมีให้คนเนี่ยไปในที่ที่สูงกว่าเดิมชนะสิ่งชั่วร้ายที่เป็นอัปมงคลทั้งหลายเพราะว่าแมงภู่นี่ถือว่าเป็นแมลงที่ประเสริฐสุดในบรรดาแมลงด้วยกันตอนพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้เนี่ยแมลงภู่เนี่ยบินไปเอาเกสรกาสลองมาถวายพุทธบูชาท่านก็เลยตรัสว่าแมลงภู่เหล่านี้ท่านเป็นแมลงที่มีความประเสริฐกว่าแมลงทั้งหลายจะเห็นว่าพวกที่เป็นอยู่ในแวดวงของบันเทิงเนี่ยจะใช้กันเยอะยิ่งเป็นถ้าด้านแบบเป็นพิธีกรเป็นอะไรเนี่ยต้องใช้แมงภู่เพราะมันจะช่วยเสริมเรื่องพวกนี้ด้วยเมื่อได้แมงภู่มาติดตัวใหม่ๆเนี่ยจะมีแมงภู่บินมาที่บ้านแต่ไม่ทำอะไรนะบินรอบตัวเราคราวนี้พอเราถามไปทางผู้ที่เขารู้เนี่ยเขาบอกว่าเหมือนกับเขามารับเราแล้วมาตอบรับเราแล้วว่ามาอยู่ดูแลกันจะมีหลายคนที่เป็นผู้ที่รับแมงภู่ไปแล้วก็เจอเหตุการณ์เดียวกันก็จะมีนักเขียนท่านหนึ่งขออนุญาตเอ่ยนามคือคุณธมยันตีได้แมงภู่ไปก็มีแมงภู่บินมาที่บ้านเหมือนกันเข้าไปที่ห้องน้องผมที่ได้รับแมงภู่ไปเขาไปใช้ที่บ้านก็มีแมงภู่บินเข้าไปอยู่ในห้องนอนเขาซึ่งเป็นห้องปิดแอร์มิดชิดเพราะเขามีลูกน้อยเขาไม่อยากให้แบบอะไรเข้าไปในรบกวนก็ยังมีแมงภู่บินเข้าไปอยู่ในห้องได้ก็น่าแปลกมากแล้วก็น้องพลอยไทยรัฐทีวีที่เป็นดีเจอยู่ในคลื่นเดียวกันเนี่ยเมื่อตอนที่ได้แมงภู่ไปให้คุณแม่เนี่ยก็มีแมงภู่บินมาหาคุณแม่และเป็นแมงภู่ที่แมงภู่ทองที่สวยมากคือมีสีทองเป็นคนสีทองปีกมีสีน้ำเงินขึ้นเข้มซึ่งมันก็เป็นเรื่องแปลกประหลาดเพราะว่าหลายคนก็จะเจอเหมือนกันผม รู้จักน้องอยู่คนหนึ่งน้องเขาก็เคยบอกว่าคือน้องสาวเขาเนี่ยแต่งงานบ้านสามีเนี่ยเขาให้คอนโดเป็นของขวัญมาแล้วน้องเขาบอกว่าเวลาเขาเข้าไปเนี่ยเขาอยู่ไม่ได้เขารู้สึกว่ามันแบบมันอึดอัดเข้าไปอยู่ได้แป๊บเดียวต้องออกมาจากห้องนั้นอยู่ไม่ได้เขาก็มาคุยกับพี่ชายเขาบอกพี่ชายเขาก็มาคุยเราก็เลยแนะนำเรื่องของแมงภู่เพราะแมงภู่เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเชื่อว่าเป็นเครื่องรางที่ป้องกันภูตผีปีศาจได้ด้วยบอกให้ลองเอาไปพกติดตัวดูเขาก็เอาแมงภู่เนี่ยไปให้น้องเขาบอกว่าเอาลองใส่กระเป๋าไว้เขาก็อยู่ไปแล้วตกค่ำวันนั้นอ่ะเขาก็โทรมาหาพี่ชายเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขาแปลกใจมากเลยว่าวันนี้กลับมาที่คอนโดแล้วเขาอยู่ที่คอนโดเนี่ยจนถึงกลางคืนนี่เลยโดยที่ไม่รู้สึกอึดอัดเหมือนที่เคยรู้สึกมาก่อนเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่คืนแล้วนะแมงภู่เนี่ยเขาขอเก็บเอาไว้มันก็ช่วยได้โดยที่เขาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไป คาถาบูชาที่เขาใช้กันก็จะมีหลากหลายคาถาแต่คาถาที่ผมได้ทราบมาจากผู้ที่คร่ำหวอดในวงการนี้มาเขาจะบอกว่าใช้คำว่ายะมะอะบะยะหมังยะเขาบอกว่าท่องเนี่ย7คาบก็จะเป็นการปลุกแมงภู่และอยากได้อะไรก็ให้บอกเขาไปคนสมัยโบราณเนี่ยเขาจะมีวิธีการพกพากันเยอะที่เราพบเจอเยอะที่สุดก็คือเขาจะใส่ไว้ในพวกอับเล็กๆนะครับเช่นเขาทำเป็นแบบตลับไม้คนสมัยก่อนก็พกไว้แบบนี้เลยแมงภู่ก็จะมีหลายขนาดมากนะครับมีตั้งแต่เล็ก จิ๋วมากเรียกว่าหูจิ๋วจนแบบไม่รู้จะจิ๋วยังไงแล้วเนี่ยเล็กมากขนาดเนี้ยเล็กขนาดเนี้ยมองแทบไม่เห็นเลยนะครับเดี๋ยวต้องขยายให้ดูแล้วตัวเล็กมาก แล้วโทษนะครับตัวเล็กขนาดเนี้ยเท่าเม็ดข้าวสารได้มั้ง ข้างในเนี่ย ก็มีเข็มอยู่นะครับ เขย่านี่ยังได้ยินเสียงอยู่นะไม่รู้ว่าฝังว่ายังไงเนี่ยเราเห็นแล้วยังงงว่า ช่างเขาฝังเข้าไปได้ยังไงแล้วก็ไปถึงขนาดตัวใหญ่ๆเรียกว่าตัวจ่าฝูงตัวนี้ใหญ่มากน่าจะใหญ่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาแล้วนะครับได้ไปเห็นก็ที่เมื่อตอนที่ได้ขึ้นไปมีโอกาสไปเยือนพิพิธภัณฑ์ของท่านอาจารย์วิลักษณ์ศรีป่าซางที่เชียงใหม่ท่านบอกว่าเป็นแมงภู่ที่ทำมาจากงานกำจัดกำจายแล้วบนหลังเนี่ยจะมีรอยจานเขาเรียกว่าลงหมายไว้ของคนสมัยโบราณแต่ละคนที่เอาไปทำเขาต้องมีการทำมาร์คทำเครื่องหมายของเขาไว้เพื่อจะได้รู้ว่าตัวนี้ของใครของใครยังไงในพิธีกรรมเดียวกันสร้างเนี่ยก็จะมี1ตัวจ่าฝูงแล้วก็มีตัวลูกๆเนี่ยเรียงกันไปสำหรับผมเองก็ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เวลาไปไหนก็ขาดไม่ได้ต้องพกไว้ผมจะพกไว้4ตัวหรือ2คู่ที่จะให้ดูก็คือ2ตัวนี้เป็นแมงภู่รุ่นเก่าเก่ากึกมากก็ได้แบ่งมาจากคุณเชนเชียงใหม่กับคุณกันล้านนาซึ่ง2คนนี้ก็เป็นคนที่คร่ำวอดในวงการสะสมแมลงภู่เหมือนกันอีกคนก็คือคุณก้าวเชียงใหม่พวกนี้ก็เป็นรุ่นศิษย์ของอาจารย์วิลักษณ์นะครับเพราะอาจารย์วิลักษณ์เป็นคนที่ถ่ายทอดข้อมูลเหล่านี้แล้วก็ ประสิทธิ์ประสาทเรื่องพวกนี้มานั้นแมงภู่เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องรางประจำตัวของผม อย่างหนึ่งเลยว่าไปไหนต้องมีแมงภู่ ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้น อยู่ในตัวไม่บอกไว้ที่ไหน ก็เก็บเป็นความลับบ้าง จริงๆแล้วพกง่ายมากเลยเพราะแมงภู่เนี่ย ปกติคน ทางชาวบ้านสมัยก่อนเขาก็จะใช้วิธีแบบ มันจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงปากนิดนึงเนี่ยเขาก็จะเอาเชือกเนี่ยร้อย นะครับแล้วเป็นผู้หญิงก็จะห้อยไว้ที่เสื้อเลย นะผู้หญิงผู้ชายห้อยที่เสื้อเลยบางคนก็ทำเป็นสร้อยแล้วห้อยที่คอ บางคนก็จะเหน็บไว้ ด้านในเสื้อในอะไรก็แล้วแต่อยู่ตรงไหนก็ได้หมดนะครับแมงภู่ก็เป็นเหมือนกับเป็นเครื่องรางที่ไปได้ทุกที่ คาถาบูชาแมลงภู่ ก็ตั้งนะโมสามจบนะครับแล้วก็ว่าคาถาว่า ยะมะอะปะยะหมังยะ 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 ตัวนี้ทำแกะจากงานะครับ แช่ว่านก็จะมีความคล้ำของว่านที่ซึมอยู่ตามเนื้องา จะเห็นว่า ข้างในก็บรรจุ เข็มไว้ข้างในนะครับเสียงจะมีกิ๊ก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  นี่เป็นเนื้องา นี่ก็แช่ว่านมา ครับ ตัวนี้ก็จะมีมาร์ค หรือมีการทำหมายไว้ด้วยนะครับก็จะเป็นตัวสำคัญของเขา ในพิธีแต่ละพิธีจะมีตัวที่ทำหมายสำคัญไว้ นะครับเพื่อเป็นการจำ อันนี้เป็น ไม้ดุมเกวียน ที่เราพูดถึงนะครับ เป็นเนื้อไม้ดุมเกวียน ครับ ข้างในจะเป็นปลอด นี่เป็นไม้งิ้วดำ นะครับซึ่งถือเป็นไม้ มงคลหรือไม้อาถรรพ์อีกชนิดหนึ่งที่ใช้ทำในวัตถุมงคลหลายแห่ง ใช้ไม้งิ้วดำ นี่ก็คือตัวจ่าฝูง ตัวใหญ่มากนี่ทำจากงากำจัดกำจาย นะครับ นี่ว่าเป็นตัวครูทีเดียวนะครับตัวนี้ตัวใหญ่มาก ตัวนี้ เนื้อไม้แต่ลง รักลงชาติไว้นะครับ เรียกปิดทองล่องชาติ นะครับ ข้างในจะเป็นประหลอด ชาติจะสีแดงๆนี่นะครับ ก็เป็นวิธีอนุรักษ์แบบหนึ่งของคนสมัยก่อนเขาใช้ชาติด้วยนะครับ เพราะเขาเก็บไว้ใน รังไหม นี่ก็จะเป็น ตัวเล็กมาก เล็กมากนะครับ มองแทบไม่เห็น ขนาดประมาณเม็ดข้าวสารได้ นะครับ ขนาดเล็กขนาดนี้เนี่ย เขย่าไปก็มีเสียงกิ๊ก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 ข้างในครับ เข็มทองเหมือนกันครับก็เป็นเนื้องา นะครับ นี่ก็คือ ความมหัศจรรย์ความสามารถของช่างหรือสลาสมัยนั้นที่เขาทำไว้ ครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีการเก็บมาในตลับไม้ นะครับ ก็พกติดตัวกัน นะครับคนสมัยก่อนก็จะเอาแมงภู่ใส่ตลับไม้ไว้ ปิดฝา พกไว้ในกระเป๋าบ้างในอะไรก็แล้วแต่เขาจะพกพากันมานะครับ ก็เป็น เครื่องรางชนิดหนึ่ง นี่ก็อยู่ในตลับไม้นะครับ เปิดมาปุ๊บเทมาข้างในก็เป็นแมงภู่ ปลอดอยู่ข้างใน เนี่ยตัวเล็กตัวน้อยขนาดไหนก็บรรจุปลอดบรรจุเข็มทองไว้เหมือนกันหมดทุกตัวนะครับ แล้วก็ฝีมือช่างเนี่ย ความแกะความอ่อนช้อยในการแกะแมงภู่เนี่ย เหมือนมีชีวิตจริงๆนะครับหลายคนเห็นนึกว่า ยังมีชีวิตอยู่ หรือว่าเป็นของที่มาจากชีวิตจริงๆจริงๆแล้วแกะมาจากวัสดุทั้งนั้น ส่วนนี้คือคู่ที่ผมพกประจำ นะครับ ตัวนี้ก็ลงชาติ ลงรักลงชาตินะครับตัวนี้ลงรัก ความเก่าก็ต้องพูดว่าหลายสิบปีมากนะครับ น่าจะมี 70-80 ปีขึ้นไปครับพวกเหล่านี้ ส่วนอีกคู่หนึ่งก็พกอยู่ในตัวแต่ไม่บอกว่าที่ไหน เป็นความลับ ก็วันนี้ก็เป็นข้อมูลใน เรื่องราวของเครื่องรางของขลังในแบบของ คนรุ่นใหม่นะครับที่จะมาฟังแล้วมันสามารถปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้ ก็ใครที่มาดูแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับแล้วก็เข้าไป subscribe ใน HuaronTV นะครับทาง YouTube Channel ด้วยนะครับก็จะได้พบกันบ่อยๆแล้วเราจะมีเรื่องราวพวกนี้มาเล่าสู่กันฟังอีก ขอบคุณทุกท่านมากๆครับที่ติดตาม